เฮ้ย คนอื่นหายไปไหนหมดแล้ววะ
มีแค่พวกกูนี่แหละ ที่อยู่ที่นี่
แค่นี้ก็ได้ ไปกันเลยไหม
ไอ้เบิร์ด กูขอถามอะไรมึงตรงๆได้ไหมวะ
ได้ดิวะ มีอะไรก็พูดมาเลย
มึงใช่ไหม ที่เป็นคนเอายามาขายในโรงเรียนเรา
เฮ้ย มึงพูดอะไรวะ นี่มึงรู้ได้ยังไง
เฮ้ย ได้ของมารึเปล่าวะเบิร์ด
เออ ก็พอมีอยู่ นี่ถุงสุดท้ายแล้วนะ กูยังไม่ได้ไปชนของเพิ่มเลย
เออ ถุงเดียวก็เอาวะ เอามาเลย
ได้ จ่ายตังมาก่อนดิวะ
เอ้า นี่เงิน
กูเห็นทั้งหมดแล้ว ทำไมมึงต้องทำแบบนี้ด้วยวะ
บ้านกูไม่ได้รวยเหมือนมึงนี่หว่า กูก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกัน
และใครเป็นคนส่งของพวกนี้ให้มึงวะ
เรื่องนี้กูคงบอกไม่ได้หรอกว่ะ ถ้ากูบอกกูตายแน่
ที่กนกมันเละขนาดนี้ ก็เพราะว่าพวกมึงเอายามาขายในโรงเรียนไง มึงเห็นไหมว่า ทุกวันนี้คนของพวกเรามันเป็นยังไง พวกเพื่อนๆเราหลายๆคน ก็ติดยา มึงอยากให้มันเป็นแบบนี้เหรอวะ
อย่างที่บอกไป กูเองก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกัน อีกอย่างนะ มึงก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก
ถึงตอนนี้จะยังเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ถ้าพวกเรามีอำนาจมากกว่านี้ สักวัน อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะเว้ย มึงบอกกูมาเถอะนะ
เจอแล้วนั่นไงมัน ไอ้เบิร์ดกนก
จริงๆแล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ก็คือพี่
มึงทำอะไรลงไปวะ มึงยิงเพื่อนกูทำไม เพื่อนกู มันไปทำอะไรให้มึงวะ
ก็ไอ้นี่แหละ ที่กระทืบน้องกูเข้าโรงพยาบาล พวกกูก็เลยต้องมาเอาคืนไง
แค่นั้นเองเหรอวะ
มึงกับกูไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน แต่ถ้าจะเอาก็ได้นะเว้ย
พอเท่านี้เถอะว่ะ แค่นี้พวกกูก็สูญเสียกันมากพอแล้ว
เออ พวกเรากลับเว้ย
บ้าเอ้ยในถิ่นของเราแท้ๆ จะได้รู้อยู่แล้วเชียว ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือใคร
มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ
มึงไม่อยากเห็นโรงเรียนเราดีขึ้นบ้างเหรอวะ มึงดูทุกวันนี้สิ ว่ามันเละเทะแค่ไหน ไอ้โกก็เพิ่งจะตายไปแท้ๆ วันนี้ก็มาเป็นตาไอ้เบิร์ด ถ้าขืนพวกเรายังเป็นอยู่แบบนี้นะ กนกก็คงจบเฮกันแค่นี้แหละวะ
เออ กูก็ว่างั้นว่ะ จะเอาศพไปไว้ที่วัดเลย หรือจะโทรเรียกรถโรงบาลมารับดีวะ
โทรเรียกรถโรงพยาบาลมารับดีกว่าวะ บอกทุกคนให้รู้ด้วย เรื่องที่จะไปบุกพวกอูโน่ คงต้องพักไว้ก่อน
มานานแล้วเหรอวะไอ้หวา
เพิ่งมาเมื่อกี้เองครับ
พวกกูไปแก้แค้นให้ไอ้โกมาแล้วนะเว้ย
จริงเหรอครับพี่ เห็นว่าพวกนั้นเป็นพวกมาเฟียเลยนะ
จริงสิวะ นัดเดียวก็จอดแล้ว ว่าแต่ตอนนี้ พวกไอ้เบิร์ดมันไปอยู่ที่ไหนกันวะ
อ้าว นี่พี่ไม่รู้เหรอ ไอ้เบิร์ดมันโดนยิงตายแล้วครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมาก
เฮ้ย จริงเหรอวะ ทำไมพวกกูไม่รู้เลย
เพื่อนผมเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้เอง
ไอ้เบิร์ดตายแล้วเหรอวะ ถึงว่างานศพเพื่อนมาแท้ๆยังไม่เห็นหัวมันเลย
เห็นว่ามันอยู่กับพวกไอ้กัปตัน
พวกกัปตันช่วยอะไรมันไม่ได้เลยเหรอวะ คนที่ลงมือมันเป็นใครกันวะ
เห็นว่าเป็นพวกประชาชื่นครับพี่ บุกมายิงถึงในถิ่นเราเลย
พวกประชาชื่นเหรอวะ
ใช่พี่ เราจะทำยังไงกันดี มันจะมาฆ่าผมปะเนี่ย ผมกลัวครับ พี่ทิว
มึงจะกลัวทำไมวะ เมื่อความตายมาถึง มึงก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ที่สำคัญคือ มันมาหยามพวกเราถึงขนาดนี้ ยังจะกลัวมันอยู่อีกเหรอวะ
ใช่พี่ ผมคงไม่มีความกล้าพอ
พวกประชาชื่นมันจะเท่าไหร่กันวะ มึงจะไปโกงมันทำไม ไปกระทืบมัน เดี๋ยวกูพามึงไปด้วย ไปกับพวกกูนี่แหละ
ก็ได้ครับพี่
งั้นก็ไปกันคืนนี้เลย พวกมึงก็อย่ากินเหล้ากันเยอะนะเว้ย แดกข้าวฟรีกันให้อิ่ม เดี๋ยวกูพาไป
และเรื่องคนที่ตายวันนี้ ฝากเก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วย
ได้เลยครับนาย
แวะเซเว่นก่อนแล้วกันเว้ยก่อนกลับ เดี๋ยวกูขอลงไปซื้อบุหรี่แป๊บนึงนะเพื่อน พวกมึงรอนี่แหละ
นั่นพวกประชาชื่นนี่หว่า เห็นพี่ทิวบอกว่ากำลังตามหาตัวพวกมันอยู่ด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ใครโทรมาวะ
ฮัลโหลครับพี่ทิว
ฮัลโหลมีอะไร
ผมเจอเด็กประชาชื่น3 คน อยู่หน้าร้านที่ผมทำงานครับ มันกำลังจะเข้ามาซื้อของ
พวกมึงเอาอะไรเพิ่มไหม บอกกูได้เลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอวะ เดี๋ยวกูไป ถึงเวลามันไว้
ได้เลยครับพี่ รีบมานะครับ
เฮ้ยพวกมึง ตามมา
เออได้อย่าไปนานนะเว้ย
เอาเหล้ากับน้ำแข็งด้วยเลยละกัน คืนนี้น่าจะยาวอ่ะ
มันจะจำหน้ากูได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพวกมึง เด็กประชาชื่นใช่ไหมวะ
เออพวกกูเอง มีอะไรวะ โทรนึกว่าใครเด็กกนกนี่เอง วันนี้ เพื่อนกูก็ยิงเด็กกนกตายไปหนึ่งคนนะเว้ย อย่าห้าวให้มาก เดี๋ยวก็ได้แดกลูกปืนอีกคนนึงหรอก
พวกมึงไปเดินเล่นที่อื่นไป
ยิงเด็กกระโดดไปคนหนึ่งเหรอวะ เฮ้ย ไอพวกนี้ไม่ผิดตัวแน่ น่าจะไอพวกนี้แหละ ที่ยิงไอเบิร์ดตาย
เออเล่นมันเลยเว้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
ไอ้หวามันถึงเวลาแล้วที่มึงต้องพิสูจน์ตัวเอง ทอมเอาปืนให้มันดิ
ไอ้หวาเอาปืนกูไป จัดการเลยหวา
ผมต้องทำจริงๆเหรอครับพี่
เออถ้ามึงไม่ทำมึงโดนกระทืบแน่
นี่ก็เพื่อตัวมึงเองนะเว้ย
ก็ได้ครับ
แม่งเล่นกันถึงตายเลยเหรอวะ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพวกมึง
เฮ้ยไงวะ
เฮ้ย พี่ทิว อีกคนมันวิ่งหนีไปหลังร้านแล้ว
เอ้าทำไมมึงไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะ ไอ้สัตว์เอ้ย